ก็
ครับกับ1แต้มวันนี้ซึ่งต้องบอกว่าน่าเสียดายมากเราเป็นเหลือผู้เล่นเยอะกว่าด้วย
ใช่
มองว่ายังไงบ้างครับเกมวันนี้
เสียใจนะครับผิดหวังนิดหน่อยกับ ผลคะแนนที่ได้แต่ว่าทางเราก็จะทำเต็มที่เชื่อว่าวันนี้มีแรงกดดันหลายๆฝ่ายที่ทำให้เราเล่นได้ไม่ตามฟอร์มที่เราเล่นมานะครับผมที่เราซ้อมมาจริงๆดีกว่านี้แต่ว่าเราก็ไม่อยากโทษ ต่างๆสิ่งต่างๆที่มันผ่านไปแล้วนะครับก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อนาคตจะทำให้ดีขึ้น เชื่อว่าอีก7แมตช์เราจะมีแต้มทุกแมตช์แน่นอนนะครับผมมีแต้มทุกแมตช์ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับจะพยายามชนะให้มากที่สุดเพื่อจังหวัดภูเก็ตนะครับผมเราจะพาทีมภูเก็ต ขึ้นดิวิชั่นให้ได้นะครับ
ดูแล้ว สักอันดับไหนดีครับ
ตอนนี้ขอลุ้นติด1ใน4ครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา มีสิทธิ์ที่จะคว้า1อันดับ1ถึงอันดับ2ได้เราก็จะคว้าเพื่อไปแชมเปี้ยนลีก
ในเรื่องของฤดูกาลหน้านี่มีการวางแผนหรือคิดไว้บ้างหรือยังครับตอนนี้
เราขอเป็นตามขั้นบันไดดีกว่าครับเรายังไม่อยากวางสูงนะครับผมเพราะว่าไม่อยากสร้างความกดดันให้ทางนักเตะเองแล้วก็ไม่อยากให้ สร้างความกดดันให้กับแฟนบอลที่คอยตามเชียร์เรากดดันไปด้วยนะครับมันจะไม่ค่อยดีต่อนักกีฬาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ไปเป็นแมตช์ต่อแมตช์แมตช์ต่อแมตช์ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ